จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งอลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมดินเกินไกลบ่ได้ไหมจากจรกลางคืนนอนฝันฉันละก็ยังอาวรณ์ตอนหลับก่อนนอนฉันละอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟังคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง หนุ่มมักลุงละวายทำลายใจบ่ได้ไหมวันนักเลงอยู่วันนาป่าดอนเงียบฟังเพลงบ่ได้แกล้งพิษภัยยังคงจำมาเสียงสำเนียงผู้มากลำใจบ่เคยเปลี่ยนไปละหัวใจแน่นละเหนียวอยู่ก็งาหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่ก็งาหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเองมา ไอ้สูงไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยแนวว่างถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เพื่อมองกลงแต้มทนเพื่อคนลวงคนมังลวงลายใจ อยากจะกลับบ้านนะทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจมากลงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยลังอะไร อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่ใช่ได้จะวางใจยึดมัน ไม่ใช่ได้จะวางใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ไอ้โซกไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอวบังถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแต่ทุ่งลุยลาย เบื่อมังกลงแต้มทนเบื่อคนลวงคนมังลวงลายใจ อยากจะกลับบ้านนะทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกลงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยลังอะไร อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่ใช่ได้จะวางใจยึดมัน ไม่ใช่ได้จะวางใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลา เอ๊ะเอ๊ะ เอาแดนเซอร์หน้าเวที เสียงหน่อยจ้า เฮ้ย เธอจากไปยกลงไอ้นมบานทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยเกินเพลงกลัวเธอลืมคนกันละเองกลัวเธอจะลืมไอ้แทงและมองเชงละเพลงปีซอไปยกลงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปยกลงได้ดีหนุ่มมาเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรางวัลที่มันชี้ก็นัดเดียวพอฮักคอไอ้แทงฮักฮักคอฮักคอไอ้แทงฮักฮักคอฮักคอไอ้แทง เย้ คนกุ้งเรียกลูกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนไรเคยไต่น้องเน่งเอาปนถูกปืนมองเชงเอาแป้งแป้งถูกกระเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงวอนเธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จำไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองเอาจบเพลงถูกกระเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงเอาฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง เฮ้ เธอจากไปยกลงไอ้นมบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยเกินเก่งกลัวเธอลืมคนกันเลยกลัวเธอจะลืมไอ้เทงละมองเชงละเพลงปีซอไปยกลงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปยกลงได้ดีหนุ่มอาเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรางวัลที่มันชี้ก็นัดเดียวพอฮักคอไอ้เทงเอาฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง คนกุ้งเรียกลูกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้ทีจนไรเคยไต่น้องเน่งเขาบอลถูกปืนมองเชงแป้งแป้งถูกกระเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงวอนเธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองจบเพลงถูกกระเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงเอาฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงเอาฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง
พยายามข่มขืนไปแล้วไม่ลง
ตรงนี้หาย
มาว่าวกันครับผมในช่วงนี้ครับ ถือตัว เลตุ้มเปลาลาเลตุ้มเปลาเลตุ้ม เปลาลาเลตุ้ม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 เป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาฟอนละกะทอมนาดอนละเห็นลังกาโดเดผักแว่นลัดวองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินนากันนามุงเมไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองป่าตามลำพองถมถือถมเทมาลดมุงนาละได้มาละขึงชามต้มใส่ใบมะขามกินกันละทวนเทน้ำพริกละมะกอกอาจิมดอกสะเดาเขาครัวลาบเข้าใส่น้ำปลาพ่อปีปีไปตักมาลินกินคนละกระป๋องเอาจนปีละกะนองเมาส่วนเมาเซเอาเลตุ้มเปลาลาเลตุ้มเปลาเลตุ้มเปลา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 ลาเลตุ้มเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ เมื่อครั้งละอีนางวิ่งว่าวละจำได้ไหมเรากระทุงหัวทะเลไอพี่คนวิ่งละอีนางคนส่งพอถึงเสาทงละติดลมถมเทพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาว เดี๋ยว
แซ่บบ่สู
มึงร้องให้หน่อยดิ โอ้เต็มปากเต็มคำเลยวะ
ถึงท่อนแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
<laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม
โอ้ป้อนขนมเสย เอาฉากฉากฉากเอาสาวสาวสาวเอาฉากฉากฉากเอาฉากฉากฉากเอาฉากฉากฉากเอาฉาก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 
น่าจะชอบชัก
ฉากฉากฉาก ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ยัง
ใกล้เสร็จแล้ว เอาจนได้สายเบาเหล่าพันนากันนามงเมที่เคยนำนางนำเสียงธนูเสียงดังเข่าหียามลมพัดเห ว้าวกูละธนูใบลานเสียงดังสนั่นมีมนต์มีเสน่ห์เอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดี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 เดินเดินเดิน ใจเอาใจใจใจเฮ้ยเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
เอาสาวสาวสาว
เสร็จแล้ว อร่อยไหม
อะไร
ขอหน่อยนะขอสองกล่อง
หมด
ตัวต้นเนี่ย
หมด
ขอบคุณครับ
วัยรุ่นอยู่ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ ครับ โอเคแป๊บหนึ่ง
ฮะ
อะไรนะครับผม อ๋ออ่านจดหมาย
อะไรก็ได้ของกินมาก่อน
โอ้
บาส
ของน้องเหรอ
อันนี้จดหมายหรือว่ารายงานส่งครูครับเนี่ย เอาน้อง ฮะ พี่หมู
ถึงพี่ลำไยสวัสดีครับผมชื่อน้องมิกกี้ชั้นป .2 โรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยผมเป็น FC พี่ลำไยครับผมชอบเต้นเพลงหักคอไอ้เท่ง ยายแล่ม ผมรอคืนนี้มาหลายวันแล้วครับผมอยากเต้นกับพี่ลำไยตัวจริงเสียงจริงคืนนี้ครับผมขอโอกาสเต้นกับพี่ลำไยได้ไหมครับขอบคุณล่วงหน้า ไหนคนไหนลูกคนไหนเขียนลูกหนูเหรออันไหนมา อ๋อ ช่วยโอเค หนูอยากเต้นเพลงอะไรลูก อ้าว อันนี้หนูเขียนเองเปล่า อ้าว
ล้ำ
อันนี้ใครเขียนครับ
หนู
โอ้หนูนะโอเคหนูอยากเต้นเพลงยายแลมหรือว่าหักคอไอ้เท่ง
หนูครับ
เพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้โอเคงั้นเป็นสาวเพชรบุรี
เฮ้ย
หักคอนะหักคอนะน้องเขียนมาในนี้บอกว่าชอบเพลงหักคอกับยายแลมเอาหักคอครึ่งหนึ่งยายแลมครึ่งหนึ่งเอาหักคอก่อนนะลูกเนาะ โอเคไหม แล้วอันนี้ใครทำ อันนี้คุณย่าทำโอเคอันนี้คืออันนี้ดีมากอันนี้ดีมากนะถ้ามีอีกเอามานะลูกนะ
มาฝั่งนี้ด้วยนี่นี่นี่
อะไรนะอะไรนะโอเค
นี่นี่นี่
โอเคโอเคเอาหักคอก่อนนะหักคอก่อนนะหนึ่งท่อนนะมาลูกมา
โอ้
โอ้ ว้าวโอ้โห ว้าว
อันนี้ด้วย โอ้โหท่าเต้น
เธอจากไปยกลุงไอ้นมบานทุกหัวใจบังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยคืนเพลงกลัวเธอลืมคนกันละเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงละมองเชงละเพลงปีซอไปยกลงสักไปเทียนนี่แน่ ไปยกลงในดีนมเสร็จที่เข้ามาพนอพวกเราละมานั่งนั่งเฮ้ยรางวัลตีวันที่ก็รักเดียวพอฮักก็ไอ้เทงเอาฮักก็ฮักก็ไอ้เทงเอาฮักก็ฮักก็ไอ้เทงเอาฮักก็ฮักก็ไอ้เทงฮัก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 ฮักก็ฮักก็ไอ้เทง
น้องบอกท่อนอื่นบ้างพี่ โอ้ท่าน้องสุดยอดมากเลยนะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ย
<laughs>
นี่
กูชอบท่านี้
คนคุงเรียกลูกสองสั้นบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงโจรไร้ไข่ไตน้องเน่งเฮ้ยเขาปอนถูกปืนมองเช็คไปไปลูกกระเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮั ก็ไอ้เทงวอในเธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองบางใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จำไม่ว่างไม่เฮ้ยคนใต้ต้องช่วยกันเองจบเพลงดูกันเลยฮักก็ฮักก็ฮักก็ไอ้เทงฮักก็ฮักก็ไอ้เทงเอาฮักก็ฮักก็ไอ้เทงฮักก็ฮักก็ไอ้เทงต่อไปยายเล่มยายเล่ม เฮ้ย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 
ขนาดน้องไม่อยากเต้นนะเนี่ย
นี่แน่ โอ้โห นี่เป็นไงเก็บทุกจังหวะ เอายายแลมนะลูกนะยายแลมนะ นี่ เฮ้ย ไอ้ยัก เฮ้ย นี่เนี่ยสเต็ปเท้าไม่ธรรมดา อียายแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมมาสมมาใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้อาจาพอดีมากพอหุ่นตรงตาแต่งองเยื้องกายยันชักกะเลียงลายไม้ไปดูของเรียน พอลมหนาวเอาพัดมายำราตรีเอ้ายายแหลมโซพีก็ออกมาที่แทนราม ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาลายเพลงก็ทุกคืนนี่นะ มาลายครั้งทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆไม่โอ้ สายที่ขวาที่ได้ขึ้นละเกตกระตา โอ้ โอ้ โอ้
ไอ้
โอ้ ละนา เตรียมตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ เฮ้ย ไม่ธรรมดา โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ย นี่แน่นี่ บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง มนเรียวแรง เป้ารังไม่รู้คอยนางอาภัสวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้กาโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวอาสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ชอบจังหวะเน้นจังหวะมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ โอ้เก่งมากเลย
โห แก่ๆบนเวทีมีหนาวแน่กูว่า เด็กรุ่นนี้
สับขาขนาดนี้
โอ้โหลูก
โอ้โหขนาดยังเด็กอยู่นะคุณ
ดีแล้วไม่โตทันป้าเขา
อย่าพึ่งเลยดีกว่าเพราะว่าป้ายังโปะบ้านโปะอะไรยังไม่หมด
ไม่งั้นตกงาน
ครับอันนี้ให้พี่ลำไยด้วยเหรอลูกขอบคุณครับ
<laughs> เอ้าไหนว่าจะเอากลับไปกินที่บ้านแล้วลูก
น้องเอาให้ก็รับไว้เถอะ
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ได้อีก10 เพลงพี่
เหนื่อยไหมโอเคได้หอ
เฮ้ย สุดว่ะ
ขอบคุณครับ
ซ้อมมาดี
โอเค
น้องเต้นขนาดนี้ไม่มีใครกล้าแข่งแล้ว
คือ เอาตรงนะ
กระดงกระดูกบนเวทีไม่
คือเมื่อกี้ฉันยืนร้องนะฉันเหนื่อยกว่าตอนฉันเต้นไปด้วยร้องไปด้วยมันลุ้นค่ะมันจอยมากเลยเมื่อกี้อ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับขนมแล้วก็ของฝากวิเพชรบุรีน่ารักจังเลยมีของกินเยอะมาก
ขอบคุณนะครับ แล้วพี่หมูมาไกลมาก นั่นแหละของพี่หมูนั่นแหละสีชมพู
อะไร นี่หรอนี่หรออันนี้อะไรอ่ะพี่หมู
แดนเซอร์ขโมยไปหมดแล้วครึ่งถุง
ขอบคุณค่ะอันนี้ อะไรนะคะ
กระมังครับ
อันนี้อะไรกะละแมกะละแม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้อะไรนะคะกะละมังฮะ ไม่ใช่ อันนี้เรียกว่ากล้วยกวน กล้วยกวน
กล้วยกวน ขอบคุณที่เอาให้นะเพื่อน แกะกินแค่ถั่วได้ไหมครับ <laughs>
กินทั้งเปลือกเลยเหรอ
กูเพิ่งรู้ว่ากระดาษที่นี่กินได้ด้วยเหรอ
เอาดีๆนะ ไม่เอาดีๆเชื่อนะมันมีขนมที่มันกินได้ทั้งเปลือกอันนี้เชื่อกิน อะไรในปากเหรอ โรงพยาบาลอยู่ไหนอะอันใกล้สุด
เดี๋ยว อันเดียวไปก่อนร้องเพลงก่อน สามช่าของคุณยังไม่ได้ร้องเลย
เอ๊ะอันนี้มีน้ำใจแบ่งเพื่อน
อ๋อ มันติดแขว
รู้หนังเรื่องอะไรอ่ะน่าหนุกนะ
ผมไม่ต้องสนใจเขา อยู่ตรงนี้ก่อน
คุณพี่หนังแสดงถึงกี่โมงฮะลงเที่ยงคืนนี่ไปทันไหม
พี่ครับปิดเลยครับ
อร่อย อุ้ยฟันเนมอ่ะ
โอ้ยสัตว์บุรีฟันกูเดี๋ยวเฉาะหน้าให้
ติดฟันนะ ถ้าแคะฟัน
สวัสดีครับกลับบ้านแล้วนะครับ
จะบอกว่า อร่อยแต่ว่าถ้าแคะฟันจะเป็นอะไรไหมติดฟันนะ ขอบคุณค่ะ
มึงดูบนจอดิ
นี่คุณพี่ไม่ต้องขึ้นจอ
ขอโทษนะครับเพื่อนผมหิวข้าวครับ
กรอบอร่อยหวานกำลังดีไม่หวานเกินไปมีความหอมของหมูหยองแล้วก็พริกเผานะฮะ
เอา รีวิวเฉยเลย อิ่มกี่โมง
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะจานนี้เชฟให้ผ่าน
ได้ยินครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
ได้ยินเสียงรถไฟอยู่ตรงนู้น
อร่อยอร่อยอ่ะอ่ะ อร่อยอันนี้อย่าเหลือมาให้แล้วนะอย่ากินหมดนะ
ดิแถวนี้ ฮัลโหล
หนังผีอ่ะคุณพี่ จำสแกร์ไหมเนี่ยตกใจนะ หนังผีเหรอเรื่องอะไรอ่ะ
องค์บากครับผม
ไม่ใช่องค์บากไม่ใช่บทนี้ฉันจำได้ โอเค ใครขำมาขำแรงมากเลยอ่ะ
พี่ครับเอาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ
ขอบคุณครับ
กูว่าแกะทุกถุงแน่เลย
ชิมทุกอัน
เดี๋ยว คนให้เขาจะเสียน้ำใจเรามันระดับเชฟไง
หิวแหละ
ไม่ช่วงนี้ดูมาสเตอร์เชฟไงเราต้องชิมไง
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้นะ
ผู้จัดการไม่พามันไปกินข้าวบ้างอะ ฮะ
แต่ว่าตอนนี้กล้วยกวนติดอยู่ที่ฟอกฟันไม่ไปไหนเลย
โอ้กูติดอยู่หลืบฟันเลยตอนนี้
อันนั้น อันนี้น่าจะเป็นไส้เค็ม เอาไม่ใช่คาราเมลว่ะ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะที่ให้ไม้จิ้มฟันแต่ให้แคะตรงนี้ได้เหรอ
โอ้ฟันกูดำเลย
<laughs> เอาไว้แคะวันหลังดีกว่าเขิน